เข้าสู่ปราสาทบายน ที่นี่คือปราสาทบายน ศูนย์กลางของจักรวาลในนครธม เราจะเห็นรอยยิ้มแห่งบายน สงบและเยือกเย็น จ้องมองเราทุกทิศ น่าตื่นเต้นยิ่งนักนะครับเราไม่รอช้าที่จะถ่ายรูปหน้าพระพักตร์แห่งบายน
เนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วก็ช่างภาพอยู่นู้นนะครับถ่ายมาได้หลายยอดครับ
พระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงสร้างปราสาทบายนขึ้นแทนภูเขา ศูนย์กลางของจักรวาล หรือสุเมรุนั่นเอง ภาพแกะสลักระเบียงคดทั้งสี่ด้านเป็นเรื่องราว การทำสงครามของพระเจ้าชัยวรมันที่7ทั้งสิ้น เชิญทัศนาดูรูปภาพกันเองนะครับ
ถ่ายเหรอ ถ่ายไหน
ครับ
จะเห็นไหมเนี่ย มันไม่เห็นเลยมันไม่ได้ลง
เชิญนะครับผมครับเชิญนะฮะลงประตูนี้นะครับลงประตูนี้
แก10 โมงไม่ถึง
ถ้ายาสมุนไพรต้องเชื่อใจหมอเสงชีวิตครับอย่าเข้ากล้องหันมา
เร็วๆน้องเปิ้ลมา
อ้าว ครับเชิญนะครับเชิญนะครับไม่เห็นครับไม่เห็นครับ ไม่เห็นเห็นอยู่แต่คนหลังไม่เห็นไงเอาหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
นี้เคลียร์ลงไม้หมดนะครับด้านบน
อ้าวนะเอียดมาใหม่มาใหม่ไป